สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาริมีภารกิจที่จะต้องไปทำนะคะ เพราะว่า เราเนี่ยนัดกับเพื่อนว่าเราจะไปบุกห้องเพื่อนค่ะทุกคน เพื่อนมาริคนนี้นะคะ เป็นคนที่ว่าชอบคิตตี้มากๆมันบ้ามากนะคะ จนในห้องมันเนี่ยจะเป็นคิตตี้ทั้งห้องแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปป่วนนะคะ จะไปดูว่าในห้องที่บอกว่ามีคิตตี้มากเนี่ยจะเยอะขนาดไหนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเราไปเฉยๆเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ช่องนี้นะคะ เราจะต้องหาอะไรไปแกล้งเพื่อนนะคะ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการ ทำ YouTube ครั้งนี้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะที่เราจะทำนะคะ เราจะ คลิปก่อนนะคะ เราได้ทำเกี๊ยวน้ำไปนะคะ แต่ทุกคนคะเราทำเกี๊ยวน้ำเมื่อวานแล้วก็วันนี้เราไปบ้านเพื่อนใช่ไหมคะ เกี๊ยวมันยังเหลือเราก็เลยทำเพื่อจะไปฝากเพื่อนค่ะ แหมดูเป็นคนดีใช่ไหมคะ คือเราจะไปบ้านเพื่อนอะเราจะไปมือเปล่าไม่ได้นะคะ เราจะต้อง มีของไปฝากเพื่อน แต่ถ้าเกิดว่าเกี๊ยวมันอร่อยเกินไปเนี่ยก็โทษไม่ได้นะคะ ส่วนตอนนี้นะคะเรากำลังต้มน้ำซุปอยู่ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าน้ำซุปเนี่ยจะน่าทานขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังมาปรุงน้ำซุป แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยเราใส่แค่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ ผงเติมทิพย์นะคะ แล้วก็น้ำตาล แต่ว่าวันนี้เนี่ย เราจะเพิ่มน้ำปลานะคะ เผื่อว่ามันเค็มไม่ถึงใจนะ เพื่อนจะได้แบบกินแล้วแบบจดจำไปแบบเราให้จดจำไปตลอดชีวิตเลยนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มใส่กันเลย เราจะทำเรารักเพื่อนนะคะ เราจะต้องปรุงเยอะๆ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะน้ำซุปของเราเดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตานะคะว่าเป็นยังไง รับรองค่ะว่าแบบ ต้องน่าทานมากๆแน่เลยนะคะ ทุกคนคะตอนนี้น้ำซุปของเราเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนดูหน้าตานะคะ เป็นไง ได้อยู่ใช่ไหมแต่มาริว่ากลิ่นน้ำปลามันฉุนไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคนกินเนี่ยเขาจะสงสัยไหมตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแพ็คของใส่ในถุงนะคะ แล้วก็จะไปหอเพื่อนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่นู่นนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าเพื่อนของเราเนี่ยจะตอบสนองยังไง แต่ว่าเรามีแผนการไว้แล้ว แต่เราจะไม่เล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เนียน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะแกล้งเปิดคลิปใหม่นะคะ เพราะว่าให้มันแนบเนียนนะคะ
คิตตี้กูเริ่มเยอะแยะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะ เพราะว่าห้องนอนของเพื่อนนะคะ เต็มไปด้วยคิตตี้นะคะ ใครที่สนใจเกี่ยวกับคิตตี้ก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้นะคะ เอาไม่คิดจะออกมาทักทายกล้องเพื่อนหน่อยเหรอ
แล้วคิดว่าต้อนรับอะไร
ไม่ต้องของเราเป็นเพียวๆ
สวัสดีค่ะ
เราไม่ต้องอะไรมากมาย
ยินดีต้อนรับค่ะเชิญเข้าบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือว่าก่อนที่ว่าจะจะกินข้าวทำขนมมาฝาก ถ้ามาเฉยๆมัน
มารับครับ
ถ้ามาเฉยๆมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เป็นไปได้
เดี๋ยวขนมอะไร
โอ้ยเขาทำ
เกี๊ยวน้ำไง
เดี๋ยวเอาเกี๊ยวน้ำเป็นขนมเหรอ
เอาไม่ไม่มันคือของ
ตกไปแล้วหนึ่งมุกค่ะทุกคน
แต่ว่า ทุกคนคือเมื่อคืนเนี่ยเราเนี่ยทำเกี๊ยวน้ำนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็เลยทำมาฝากเพื่อนๆด้วย
กินได้กินได้เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน จะบอกว่า
ว่า
อร่อยหรือไม่อร่อยต้องบอกคำเดียวว่าอร่อย
โอเค
อ๋อ
เข้าใจไหมว่าต้อง
อร่อยบอกอร่อย ไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อย
อร่อยใช่ เพราะว่าคนอื่นนะเขาไม่กินเขาไม่รู้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าแต่ว่าพวกมึงกินไอ้พวกพวกพวกเธอกินไงพวกเธอพวกเธอรู้
โอเค พวกมึงก็แหละ
โอเค ไปเดี๋ยวชิมเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันดีกว่านะคะ
เข้ามาค่ะช้อนใหม่
อย่าลืมข้อตกลงของเรา อร่อยก็คือ
อร่อย
ไม่อร่อยก็คือ
ไม่อร่อย
โอเคเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่อร่อยก็ต้องบอกว่า
อร่อย
เราจะมาชิมกันนะคะ
เราจะมารอลุ้นกันนะคะ
ไส้อะไรอ่ะ เกี๊ยวไส้อะไร
ไส้ไก่
โอเค นึกว่าไส้ไส้กุ้งนะ เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนนะ
เดี๋ยวใส่กู
ทำไมไม่รู้
แค่น้ำนะคะเนี่ย
อืมเรามา
แค่ชิมน้ำก็อร่อย
เรามาชิมเกี๊ยวกันนะคะ มีอะไรคะเนี่ย
ลูกชิ้นเหรอ ไข่เหรอ
ไก่
ไก่หลุดเหรอ
อ๋อ
ใช่
แพ้คนละครึ่งวะ เดี๋ยวมันเต็มปากเต็มคำมันจะดูไม่สวยนะคะ แต่นี่ก็เต็มปากเต็มคำมาแหละ
คนละครึ่งนะคะ แต่ว่าไก่อยู่ที่เพื่อนหมดเลยค่ะ
อันหนึ่งสองสามอืม
ส่วนเราก็กินแต่แป้ง
อร่อยค่ะ อร่อยนะคะ อร่อย อร่อย อร่อยจริงๆ
อืม แซ่บค่ะทุกคน
โอเคค่ะทุกคน
รอบหน้าไม่ต้องทำมาให้กินแล้วนะ
โอเค โอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาจริงนะ อร่อยไหม
เค็มใช่ไหม
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อร่อยไหม
เค็ม
อร่อยแต่เค็ม
ทุกคน แผนสำเร็จนะคะ เราได้แกล้งคนแล้ว
ทำไม เค็มมากเลย
เดี๋ยวไปดูในคลิป มันใส่น้ำปลามา ก็คือเพื่อนรักเรามากนะคะ เค็มก็ยอมกินและยอมบอกว่าอร่อยนะคะตบมือ
ไม่ตอแหลเลยอ่ะ
ไม่เอาจริงมันก็กินได้แหละ
อร่อยไหม
ไม่ ไม่อร่อยเลยค่ะ
อร่อยไหม
ไม่เอาความจริง
โคตรแบบสุดยอดไอ้ยาเค็มแต่ว่าแต่มันเหมือนกับว่ามันมันใส่รสดีเยอะเฉยๆเนาะ
ขึ้นขึ้น เอาเอาเอาจริงๆ คือจะบอกว่านั่งอยู่หน้าให้มากเลยนะคะว่า เพื่อนบอกว่าอร่อยมาก คือแบบโอ๊ยมาแกล้งหรือว่าทำผิดสูตรอร่อยจริง
ไม่เอาจริงๆมันเอาจริงๆมันก็กินได้นั่นแหละแต่ว่า
สุดยอดอะ
อืมมันแค่เหมือนกับ
เออสุดแล้ว โอเคเริ่มนะ
ไปค่ะ ไป
ไปไหนก่อน เดี๋ยว ไปไหนก่อน
ไปชมห้อง
ไม่เอาไปชมบ้านก่อน
ชมบ้านทำไม
เหมือนกับว่าในบ้านไม่มีอะไรไม่ให้ดูแล้วบ้านไปดูในห้องเลยไปค่ะจุดไฮไลท์อยู่ที่ห้องนะคะทุกคนที่ที่ที่บอกว่าเพื่อนชอบคิตตี้มากเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าคิตตี้เยอะไหมนะคะนี่ตีสี่แล้วทุกคน ทำไมเหรอตั้งแต่ยันรองเท้านะคะรองเท้าก็คือคิตตี้แล้วบัดดี้บัดเดอร์เราซื้อให้อ๋อนี่เป็นมุมมุมแต่งหน้า เออเดี๋ยวนะคือ pan มาปั๊บเจอมุมแต่งหน้า ดูนี่ค่ะดูลิปนะคะ คือปกติก็แต่งตัวเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะนี่อะไรอ่ะครีมกันแดดค่ะสำหรับคนเป็นสิวไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีน้ำหอมค่ะสำหรับเหมาะสำหรับคนแพ้ง่ายค่ะของมามามุมนี้แล้วมา
อ่ะ ซื้อเครื่องสำอางอย่างกับแต่งหน้าสิบปี
มามามุมเครื่องสำอางแล้วนั่นเราถามหน่อยถามว่าแบบมีปัญหาแบบทำไมแบบชอบบำรุงอะไรเนี้ยเพราะว่าเป็นคนที่เคยติดสารสเตียรอยด์ในด้วยกรรมพันธุ์พ่อกับแม่เดี๋ยวก่อนพอพูดถึงสารสเตียรอยด์ปั๊บสารสเตียรอยด์คืออะไรคือ ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นเก็บความรู้ไว้ให้นะคะว่ามันคืออะไรโอเคค่ะแล้วก็ทีนี้ก็กรรมพันธุ์แล้วก็พ่อกับแม่พ่อกับแม่นะคะเป็นเป็นคนที่มีสิวแล้วก็สงสัยอาจจะเป็นเพราะกรรมพันธุ์ด้วยก็ฮอร์โมนเพศชายเยอะ ค่ะก็เลย ก็เลยแบบต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษแล้วก็นอกจากนี้ค่ะก็จะแพ้แพ้เป็นคนที่แพ้ง่ายแพ้น้ำหอมหรือว่าเมื่อก่อนเนี่ยทาแป้งแข็งยังทาไม่ได้เลยว่าแพ้ค่ะปัจจุบันนี้ก็เหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ต้องใช้ของเด็กอ่อนเพราะว่าเป็นคนที่แพ้ง่ายจริงๆนั่นเองโอเคเห็นเห็นว่ามีปัญหาเรื่องเรื่องสิวบนหน้าด้วยใช้เวลารักษากี่ปีนะ ตอนตอนตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วก็ตอนมสี่ก็คือเป็นหนักเลยช่วงนั้นติดสารสเตียรอยด์นะคะก็รักษามาเท่าไหร่อ่ะห้าหกปีแล้วนะ แต่แต่ก็ใช้วิธีการรักษาด้วยตัวเองมากกว่าตอนใช่ตอนแรกอาจจะเข้าคอร์สเข้าคลินิกเข้าแทบทุกคลินิกหรือว่าหาหมอเกี่ยวกับด้านผิวหนังโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็หมดไปหลายบาทมากแต่ก็ยังไม่หายค่ะจากนั้นก็เลยอ่าเข้าดู YouTube แล้วก็มาศึกษาเองแล้วก็ไปซื้อมาใช้ประมาณนี้ค่ะ คือแบบถ้าอยากจะรู้อะไรนะคะจะบอกว่าเพื่อนเนี่ยมีความชำนาญทางเรื่องทองนะคะแล้วก็เครื่องสำอางคือถ้าทุกคนเนี่ยอยากรู้อะไรเกี่ยวกับทองกับเครื่องสำอางนะคะก็สามารถมาปรึกษาเพื่อนได้แล้วก็คลิปที่ว่าเคยทำทองเนี่ยคลิปนี้ค่ะที่เคยทำทองเซอร์ไพรส์แม่นะคะก็คือคนนี้แหละค่ะเป็นคนแบบเขาเอออย่างแรกก็คือให้คำปรึกษานะคะแต่ที่หลักๆเลยนะคะก็คือยุยงให้ซื้อค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนเพราะว่ามันทำให้มีของขวัญไปเซอร์ไพรส์แม่ นะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูด้านในกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นพวกโลชั่น เออโลชั่นบำรุงผิวกายนั่นอ่ะ โอเคค่ะ ก็คือน่าจะเหมามามาทั้งร้านแล้วค่ะ ก็คือใช้แปดปีก็ไม่หมดค่ะทุกคน แต่ตัวที่ชอบก็คือตัวนี้นะคะ ของวัสลีนนะคะ ตัวนี้ชอบมาก ทำไมชอบตัวนี้ ไม่ต้องโฆษณาเยอะเขาไม่เข้าที โฆษณาได้เพราะว่าตัวนี้ที่ไม่ไม่ไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าใช้แล้วมันรู้สึกว่าตอนกู้ผิว
ดูผิวนะคะทุกคน
ตอนกู้ผิวตอนที่ไปเรียนวิชามารีนะคะเราเราออกทะเลบ่อยเนี่ยแล้วก็ผิวคล้ำมากตอนนั้นแล้วก็ใช้กินก็คือวิชานิเวศนิเวศ
ชามา ทางทะเล
ไอ้นิเวศทางทะเลนะคะใช่สำหรับเด็กชีวะนะคะ ก็แบบเหมือนกับว่าเรามีการออก field บ่อยๆนะคะการที่ว่าเครื่องแบบไอ้พวกกันแดดหรือว่าบำรุงผิวเนี่ยจำเป็นจะต้องมีนะคะ
บ่อยมาก
เพราะว่าเราเนี่ยต้องต้องดูแลตัวเองตลอดเวลาเนื่องจากว่าชีวิตเราคือการการเรียนของเราเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในห้องไงคะเราออกไปตะลุยแดดคือตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นอ่ะแล้วเราก็อยู่กับมันตลอดเวลาแต่ว่ามันสนุกนะคะ ใช่ อะไรต่อคะส่วนส่วนส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยใช้แป้งฝุ่นนะคะแต่เออไม่ค่อยใช้แป้งพับแต่ว่าใช้แป้งฝุ่นเป็นตัวนี้ แต่ว่าทำไมถึงไม่ใช้ทำไมถึงไม่ใช้แป้งพับรู้สึกว่ามันโตตันผิวเพราะว่าแป้งพับส่วนใหญ่เขาจะใส่รองพื้นเป็นคนที่แพ้รองพื้นค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นรองพื้นก็คือรองพื้นทาหน้าก็จะใช้ของสำหรับคนเป็นสิวอีกแหละก็คือไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนตอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบนที่นอนกันนะคะ ว่าที่นอนเพื่อนเนี่ยมีอะไรบ้าง เออ อันนี้ประกอบฉากนะคะเผื่อทุกคนอยากฟังเพลง เออเดี๋ยวนะคะ ที่นอนอ่ะมี
เหมือนกัน
นี่คืออะไรคะ
คนสวย
โปรโมทโปรโมท โปรโมทสามีเพื่อนนะคะ
เอาไปไปใกล้ๆไปดูไปคิตตี้
สามีเป็นอะไรนะ ที่รักเป็นอะไรนะ
เป็นทหารเรือ
ที่รักเป็นทหารเรือ คิตตี้เยอะมากนะคะทุกคน แต่ละตัวนี่ราคาเท่าไหร่ ตัวไหนแพงสุดอ่ะด้านหน้านี่ตัวไหนแพงสุด
ตัวไหนแพงสุดใช่ไหม ไม่แน่ใจอ่ะ เพราะว่าราคามันจะไล่เรียกกันถ้าเป็นตัวเป็นตัวแบบนี้ก็คือ อันนี้มันจะแถมโอนตินของเซเว่นโอตินแล้วก็ถ้าให้ในนี้อันนี้แพงสุดก็คืออันนี้แฟนซื้อให้
อืม มันคืออะไรอ่ะ
ผ้าขนหนู
อ๋อผ้าขนหนู
ที่ชอบที่สุดก็คือ
ทำไมทำไมถึงไม่ใช้อ่ะ
เพราะว่าตัวมันเปื้อน รักไงอยากเก็บไว้
อ๋ออยากเก็บไว้
ส่วนอันนี้ก็
แล้วแล้วคิดว่าจะเก็บ
อันนี้ก็ชอบรองลงมา เพราะว่าชอบมากน้องน่ารักมาก แล้วก็เพื่อนสนิทซื้อให้ตอนจบตอนปัจฉิมมหกชอบจริง
อ๋อ
ๆ อันเนี้ย ใช่สี่ตัวเนี้ยน่ารักมาก
เออจริงด้วยเหมือนเหมือนกับว่ามันเป็นงาน handmade นะคะ ทุกคนเหมือนว่ามันทำกับมือนะคะ
อันนี้ก็โคมไฟเพื่อนก็ซื้อเพื่อนสนิทก็ซื้อให้เหมือนกัน
โอเคนะคะนี่ก็คือทุกคนคะนี่คือความบ้าคลั่งคิตตี้ของเขานะคะแม้กระทั่งผ้าม่านก็เป็นคิตตี้นะคะ
ส่วนใหญ่ เพื่อนซื้อให้
แล้วก็หมอนนะคะ คือคุณเข้าใจอารมณ์ฉันไหมคะ อารมณ์ที่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเรียบร้อยอ่อนหวานขนาดนั้นนะคะ ต้องมาอยู่ในห้องคิตตี้นะคะ คือก็ต้องยอมรับนะคะเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยเป็นคนที่ว่า
หมวกกู คนที่ว่า
ดูแลเป็นคนอ่อนหวานอ่อนโยน ตะกร้าผ้าก็ยังเป็นคิตตี้นะคะ ยังงงอยู่เลย โอเค วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยว เรามาจะมารีวิว รีวิวเรื่องเรียนกันสักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้กำลังจะขึ้นปีสี่แล้วก็เป็นอะไรที่ว่าหนักนิดนึง อ่ะรีวิวรีวิวหน่อยว่า บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่สุขิรินค่ะ อยู่นราธิวาสอยู่ใต้สุดสยามเลยค่ะ
ก็คือ
แล้วแล้วแล้วยูทูบเบอร์เหรอคะ
อยู่ อ๋อ อยู่เชียงใหม่ค่ะ เชียงเชียงใหม่ที่แบบว่า ใกล้ๆกับ เนี่ยค่ะ สงขลาเลย มีไหมคะ
อ๋อ
คือตามจริงมันเป็นมุกนั่นแหละมันแป๊กตั้งนานไม่ยอมมีใครปัดให้นะคะ
ตากล้องให้ตากล้องปัดให้
เอาใหม่เล่นใหม่นะ
เอาเล่นใหม่
ไม่ต้องละเสียเวลา
ตากล้องรักมากเลยให้เล่นใหม่ อ่ะ เอารีวิวรีวิวสาขาที่เรียนหน่อย
อ่าเราสองคนนะคะเรียนอยู่อ่าราชภัฏสงขลาค่ะ ก็เราเรียนอยู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ สาขาวิชาชีววิทยานั่นเองค่ะ ชีวะเพียวๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะขึ้นปีสี่แต่ก็เหมือนกับอยู่ปีสี่แหละ เพราะว่าปิดเทอมเนี่ยพวกเราก็ไม่ได้กลับบ้าน ก็คืออยู่ทำวิจัยนั่นเองค่ะ ก็คือพวกเราจะทำวิจัยตั้งแต่ตอนปีสามเทอมหนึ่งแล้ว ก็คือเริ่มโครงร่างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็คือเป็นเขียนโครงร่างมาเรื่อยๆนะคะ แล้วพอจะขึ้นปีสี่ก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วง summer แล้วก็เป็นเป็นช่วง summer นะคะ ก็คือว่าเราก็เลยเอาเราก็เลยเข้ามาทำงานกันนะคะ
ใส่แมสทำไมวะ
<laughs> เมื่อกี้ใส่ไปก็คือแต่ว่าถามว่าการที่เราเข้ามาทำงานเนี่ยเข้าตึกได้เหรอ ทั้งๆที่เขาเปิดเป็น work from home ซะส่วนใหญ่นะคะ คือว่าเราเนี่ยจะทำที่เข้าตึกกันนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม คนรวมถึงอาจารย์เป็น สี่ คนนะคะ ในการเข้าตึกเนี่ยก็จะมีการส่งแบบอาจารย์เนี่ยจะทำใบบันทึกข้อความนะคะ เพื่อจะขออนุญาตจากตึกในการใช้งานนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่ว่ามีการเข้าตึกก็จะมีการเหมือนกับว่ามีการเขาเรียกว่าอะไรนะสแกนแล้วก็มีแอลกอฮอล์อะไรทุกอย่างนะคะ ก็คือเช็คความปลอดภัยทุกอย่างนะคะ และที่สำคัญอาจารย์ก็คอยดูแลนะคะ พยายามเนี่ยให้พวกเราเนี่ยอยู่แต่ในมหาลัยกับที่หอพักนะคะ
ใช่
ไม่อยากจะให้ออกไปไหน แล้วก็พวกเราเองก็พยายามทำตามอย่างเคร่งครัดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีใครคนนึงคนใดเนี่ยเป็นอะไรไปเนี่ยก็คือมันจะซวยกันทั้งหมด ก็พยายามดูแลกันไปนะคะ
ใช่ เพราะว่าพวกเราเองนั่นก็คืออาจารย์ต้องต้องขอใช้ตึกให้ว่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเขาจะขนาดบุคลากรทางมหาลัยเองนั่นก็ต้องแบบบางทีก็ต้องทำงานที่ work from home นั่นเองค่ะ ก็คือทำงานที่ที่บ้านนะคะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยมันต้องใช้จำเป็นที่ต้องใช้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็
ใช่เราต้องใช้กล้อง
อุปกรณ์ที่ต้องใช้แบบทำวิจัยค่ะ ก็เลยแบบอาจารย์เลยขออธิการแบบขอให้พวกเราเข้ามาทำแลบได้ พวกเราก็เลยแบบไม่ได้กลับบ้าน ปิดเทอมก็คือแบบอืมก็คือลงวิจัยแบบไปเลยแบบเนี้ยค่ะ อีกอย่างหนึงก็คือกลัวทำไม่ทันค่ะ
ใช่
เพราะว่ามันเยอะมาก มีวิเคราะห์อีกหลายอย่างค่ะ เอาไงต่อรีวิวที่ผ่านมาหน่อยสิตั้งแต่ปี ปีหนึ่งถึงปีสามที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ปีหนึ่งถึงปีสาม
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เป็นคนสัมภาษณ์เองแล้วนะคะ
แต่รู้สึกว่ารู้สึกว่าคลิปนี้จะยาวไปนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวเราจบแค่คลิปเยี่ยมบ้านเพื่อนไว้แค่นี้ก่อน ก็คือมาตุตะลุยบ้านเพื่อนไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาทำการ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ รีวิวสาขาที่เรียนกันนะคะว่าเป็นยังไง โอเคค่ะ นั้นวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้แล้วก็ขอบคุณเพื่อนมากนะคะ ก็มาแกล้งเพื่อนเล่นๆนะคะ เพื่อนเพื่อน acting
อร่อยมาก
เก่งมากเลยเธอ คือทุกคน
ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เลยค่ะ
ทุกทุกคนตอนที่เพื่อนบอกอร่อยมาก คือหน้าตาเพื่อนทำแบบฉันแกล้งเพื่อนไม่ผ่านเหรอเพื่อนบอกว่าอร่อย โอเคค่ะก็ถือว่า
ก็เธอบอกว่าไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อย
เรียนแสดง เรียนแสดงมาค่ะทุกคน
อ่ะ เพื่อนเอ่อทุกคนเพื่อนไม่ได้ตอแหลนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราให้ไปดูเบื้องหลังได้เลยนะเดี๋ยวทุกคนอาจจะเห็นเบื้องหลังแล้วว่าเราทำอะไรกับเพื่อนไว้บ้างนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนมากที่ว่ามามาร่วมคลิปในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณตากล้อง ทั้ง
สอง
ตามจริงเมื่อกี้ตากล้องมีคนเดียวแต่ตอนนี้เพิ่มมาเป็นอีกหนึ่งคนก็กลายเป็นสองคนนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันทั้งหมดแล้วค่ะเราอยู่ด้วยกัน โอเคค่ะ นั้นวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบา
อ๋อลืมเลย
ย เอ้าอย่าลืมไลค์
อย่าลืมกด
กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของเพื่อนด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะคะ ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
ช่วง
เกร็ดความ สเตียรอยด์เป็นกลุ่มฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นได้เอง ในปริมาณเพียงเล็กน้อย เพื่อทำหน้าที่ในกระบวนการต่างๆของร่างกายให้เป็นปกติ เช่น ต้านการอักเสบ ลดอาการปวด ทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานเป็นปกติ เนื่องด้วยคุณสมบัติของสารสเตียรอยด์ที่จำเป็นต่อร่างกาย จึงทำให้มีการผลิตสเตียรอยด์สังเคราะห์ขึ้น เพื่อใช้ในทางการแพทย์ มีหลายชนิดและหลายรูปแบบทั้งยาฉีด ยาเม็ด และครีมต่างๆ